ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel นะครับผมในคลิป Battle วันนี้เป็นการ Battle ระหว่าง
เนบูล่าหลอดดากอน
คางไม่ใช่ Kagero นะผมสาย Rebirth นะครับ นกกลับมาไม่ใช่ กับกำเนิดใหม่กำเนิดใหม่ โอเคกับ Spike Brothers เป็น Legion Orc เนาะ
อือฮึ
โอเคมาเริ่มกันเลยครับผม
คู่มวยฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงิน
โอเคครับผมวันนี้กุ้มไม่ใช่ นี่ก็จะตลกอยู่เรื่อยเลย โอเคอ่ะ
ช่วงสาระไม่มีจริง
ใบเดียว
ไม่เปลี่ยน
อืม ช่วงสาระไม่มี สาระไม่มีอยู่จริงนะครับผม
ช่องเราเคยมีสาระด้วยเหรอ
วันนี้อ๋อ โอเค ตัวหนึ่ง
มานั่งอ่าน skill ทุกรอบแล้วครับผมลืมครับเด็กเก่า
ลืมเด็กมันเก่า อ่ะ มา เข้า turn จั่ว ตุ้ม ไรแล้วก็แป๊บนึง
เลสทิ้งจั่ว
ทำดีไหมวะ โอเคทำหน่อยแล้วกัน
เนี่ย
เลส อืม
อ่ะปิดไล่ครับ
โอเค
สิบสอง
เข้า
เช็คไม่มีอะไร
โอเคห้าพันคีครับผม stand and draw โอ้บางที
ผ่านเลยครับ
มันก็เยอะไปนะ
โวนี่โววิ่งหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย
เก้าพัน เก้าพัน
ขอดอทิกเกอร์หน่อยลูก
สิบสี่
ไม่มีจัด
คีพลัง
โอ้โห
ลากฮะอยากเบรกใช่ไหมเบรกมา
ใจเย็น
อยากเบรกเบรกมาเลย เบรกมาเลยจะตียังไง
กูจะกันยังไง
ช้างมาแล้ว ช้างกูอยู่ไหนอยู่นี่ เบรกมาเลยจะตียังไง ตีไม่ตายก็บอกมา
ไปข้าง
โอ้ตาย
เช็คไม่มีไร สิบหกตีข้าง
โอ้ไปเถอะ
ผ่านเลย
stand ต่อ ทำไมอ่ะ
ดูไอเทมบนมือด้วย
อ้าว ตี van ตี van อุ้ยอุ้ยปิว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 ไว้ข้างล่างเลย โอเคตี van เป็นสิบอ่า rear guard สิบหกสิบหก
สิบหก
อืม
ครับ
ว่าไง
พีจี
เช็คคีพลัง หมอโดดเข้าไปอีกดอกให้กูล่วงแน่นอน
ตายแน่นอน ไปไป
โอเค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 มา
ตีมันตีมัน
เข้า
เฮ้ยหิวพลัง
อ่ะ
ไปสองหนึ่ง พันเลยครับ
คีพลัง stand draw อืม โอเค ตีข้าง
มือกี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้ทำไมตีข้างอ่ะ
โอเคไม่ขาดเนาะ
ไม่ขาด
หนึ่ง สองคีพลังไม่น่าตีแหวนห้าเดียม
อุ้ยตัวระเบิดแล้วอ่ะ
โอเคมา
ฮึม
วัดต่อ
สิบเอ็ด
โอ้สิบเอ็ด
การมา
ไม่กาด
พาวฮิว
ฮิวอ่า
ซิกันไม่มีไร
ฮิวนะ
ผ่าน
นะสแตน ต่อ เอาไงดีวะ เดี๋ยวข้างหลังเราจะเป็นหอกข้างแคร่ เลส ทิ้ง จั่ว
แฮ่โซบายิงบุ้ม
โลหนึ่งโซนั่นแหละ
กูไปก่อนเลย
แล้วก็เก็บโอเวอร์ลอดไม่เป็นไรเก็บไว้ดีแหละ
เก็บโอเวอร์ลอด เก็บหลอด
เก็บหลอดเก็บหลอด อ่ะตีแวน
โนกาด
เช็คหนึ่งเช็คสอง จบ turn ตีเข้าที่ไหน เล่นกันแค่นี้อ่ะเดี๋ยวมันก็ตีข้าง
มือมือกี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบใบ อ่ะตีแวนไป
เข้า
เช็คคิพลังแวน นะ
หนึ่งฮิว เนี่ยไม่มีอะไร stand and draw โอเคเบรกไม่ได้เป็นไรพลังมันขึ้นอยู่แล้ว
อือ อ่ะ
เบรกธรรมดาพอ
อืมเด็กธรรมดาพอ
ยังไงก็สองครั้งแล้วกาดกันขี้แตกอยู่แล้ว โอเคลงเขาหนึ่ง ห้าพัน van
อือฮึ
เข้าโซ ไม่ต้องเข้าหรอกไอ้เหี้ยสนามโล่งจ้ะ โอเค
เฮ้ยเข้ากันดีนะ
ไม่เข้า อืม
มือกี่ใบ
โห
มือกี่ใบอ่ะ
สองสี่หกแปด
เฮ้ยแปลกไปเว้ยไม่ได้ดอดิตาย
เลส โอเคได้อยู่
อีกทีไหม
พอแล้วจะเลสเคลียร์ได้นักหนาโอเคเขาหนึ่งเขาหนึ่งเขาหนึ่ง
อ่ะ โอเมก้าล็อก
ไม่ใช่ ก็บวกหมื่นเนาะเป็นสองสามอ่าเป็นสามสามแล้ว
ผมนี่อยากหยิบโอเมก้ามาเล่นเหลือเกิน
สามสาม
ไม่กล้า
หนึ่ง
สามสามใช่เหรอสามแปดไม่ใช่เหรอ
อ่าทำเออสามแปดโอเคใช่ใช่ดอพลัง ทิ้งสองใบเนาะ
อือฮึ
หนึ่ง แล้วก็สอง อ่ะ สี่สาม
มือกี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โอ้พีจีไปปะ
พลังแวนจั่วหนึ่ง
เออเชิญจั่ว เบรกไลท์
อืมมาเหอะมาเหอะ
สองหมื่นหนึ่งพอ
แค่นี้นะ ปวดหัวกับมันอย่างงี้ เก็บไว้กาดใช่ไหมที่เหลือ
ใช่ ไอ้เชี่ยไม่มี ยุ่งยุ่ง
ตอนนี้สองสาม
อ่ะ สองได
สองได้ สองได้ไม่ทำมิด
พันเลย
สแตนดอ โอเค เขาหนึ่ง ห้าพัน
อ่ะ
หมื่นแปดเนาะ
อ่ะฮะ
เขาหนึ่ง
เช็คของแป๊บ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ย
ห้า ก็บวกหมื่น สามสามสามแปด
เนี่ย โนกาดเลยดอก
ไอ้สองแปดสองแปด
โนกาดกับดอกแรก
หนึ่ง ห้าพันแวนจั่วหนึ่ง
เออ พาเวน
ทิ้งหนึ่ง ทิ้งสอง อ่า สามสาม ใช่ไหมวะ
สามสามหรอ
มันสอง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 
สองสามสองแปด
สอง สามสามสามแปด
สามแปดได้ไง
มันก็นี่ไงความบวกหมื่นสองหนึ่ง
อ่ะ
ไอ้สองสาม
อ่ะฮะ
ไอ้นี่ไง
อ๋อได้ได้ได้สองทิกเลยเหรอ่ะ
สาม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 เออสามสามพูดผิด
เออสามสาม
เบอร์ละเบอร์ละครับเบอร์
สองหก
อืม
สามหกอันนี้ได้เดียวแป๊บนึง
อืม
สองได้มิส
วิทเนาะ
มิดมิส
หนึ่ง สอง
มือกี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ก็ต้องทำตาม เบรกเบรก
อันล็อกก่อน มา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 จะทำอะไรก็ทำมา
ทิกเมด
ว่าเอาอยู่นะเอาอยู่ไหมนะทุกคนว่าเอาอยู่ไหม
อยู่
ไม่รู้ต้องลอง
แหม ดองของมาแล้วนี่พ่อหนุ่ม
เขาเรียกดองเหรอเขาเรียกมือเฮี้ยเว้ย <laughs> อย่างเงี้ย กาดง่ายด้วย อย่างน้อยก็ยังยืนคอร์ส
นะสองหมื่นสี่
ขอหมื่นห้าเนาะ
ใช่
อ่ะ
ผมตีไม่ถึงลูกอยู่แล้วแหม เนี่ยตัวสุดท้ายสองหมื่นสี่
ว่าไงมา
สามหมื่นสี่โซบัสหนึ่ง
สามสี่ โทบัสหนึ่งอันนี้ปุ๊บแล้วซินเวอร์เบดจะโผล่มาอีกรอบนึง สามสี่ อันนี้
สองหมื่นสาม
สองสาม
ขอสองห้าพูดง่ายๆเพิ่มมาเพิ่มมาหมื่น เนี่ย ตัดก่อนไหม
อืมอืม
ตัดแป๊บ
กลับมา
สามหมื่นเป๊ะปั๊มสอง
อ่าให้ให้ให้ทำ skill ให้เสร็จก่อน นั่นแหละ
ไง
สับ
ไง
แป๊บนึงนะ อันนี้สามหมื่นเนาะ
ใช่
อันนี้ เอาไปคู่นี้
กูว่า พีจี
อันนี้แป๊บนึงคำนวณก่อนคำนวณก่อน
กูว่า พี จี แล้วสองใบเนี่ย
อันนี้
สองหมื่นสาม สามหมื่นสามได้เดียว
ไปเดียว
มิด
อืม
พาวข้าง
อืม
พาวข้าง
อืม ข้างไหน
ฝั่งละข้าง
โอเคข้างไหนข้างไหนตีก่อนมา
บอกแล้ว
<laughs> ขอขอหมอบขอหงายการ์ดที่หมอบไว้
อ่ะ ไหนการที่หมอบอยู่ทำงาน
<laughs> ขอหงายการ์ดที่หมอบไว้
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
สแตนรอ อืมเด็กก็จะเอา
เอาจริงเหรอเออ เฮ้ย เอาใคร
skill
มีละโซบัส
ได้ไงข้างหลัง
โซบัส
โอ้โชว์เต็มเลย นี่ก็ยังมี
โซออกไปเลยตัวเนี้ยโซออกไป
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ
จะได้ตีง่ายๆหน่อยเอาใครเอา ยิงเมดแวนไป
ไม่
จะได้ ซีเพนไป
โอเค
ความ สองหมื่นสาม
สองสาม
ส่งได้
หนึ่ง ที่พลังแวน
อ่ะ
แล้วก็ทิ้งสอง
อ่ะ
เป็น อ่าสองแปด
แป๊บนึงนะสองหมื่นหนึ่ง
เท่าไหร่
อะไรวะ เดี๋ยวกันนะ สามหมื่นหนึ่งอันนี้หนึ่งได้
อืม
สองได้มิด ไม่มีอะไรเลยดูชีวิตคนเรา ชวัด
หลอกมันไม่มีอะไรหรอก
อ่ะสองหมื่นตีแวน
หนึ่งตีแวน ไอ้นั่นสิบหก
สิบหก
ต้องไม่ได้ทิกอ่ะ พี จี
เผา
ห้าแดมเปล่าห้าแดมหิวได้
ห้าเดือนพอดี โอ้ ใช้อยู่แล้ว ไง
โอเค
ตี
อ๋อหิวไม่หิวไม่หิวตาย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  ก็จบแล้วเนาะสนุกสนุกเนาะ ไม่หรอกกลางเกมของ Kagero เมื่อกี้ที่อยากให้ดูไปคือ trigger มันขึ้นมือมาหมดเลย แล้วมือมีสิบกว่าใบเป็น trigger เกือบหมดเลย ก็ก็เลยแบบเออ
ก็คิดคิดอยู่ trigger มันไป ปิดไม่ได้อยู่แล้ว
เกือบปิดได้เหมือนกันเนาะเกือบเกือบเกือบ
อืมเกือบเกือบไปไถมือเขาเยอะอยู่
ก็ อ่าเรียกได้ว่าไง Kagero Rebirth ก็เก่งแต่ว่ามันมีข้อเสียตรงที่มันให้ van ตีได้อย่างเดียวเหมือนเอา van ตีได้สามลูกนั่นแหละ
ใช่ใช่
ใช่แล้วก็ Spike Brothers ก็ยังวิ่งควายได้เหมือนเดิมอยากรู้เหมือนกันใน deck เหลืออะไรบ้าง trigger เหลือใบเดียวดอด้วย
อุ้ยผมเหลือฮิวอยู่สามใบคีติคอนเหลืออีกสี่
ก็
แต่ในเด็กมีสิบใบ
เรียกว่าเอ่อแมตช์นี้สนุกดีเนาะ
ใช่ครับ
เป็นการต่อสู้ที่ค่อนข้างสูสีกันเลยเพราะว่านี่ก็ฟาร์มมือไอ้นี่ก็
ฟาร์มของ
ฟาร์มฟาร์มของหาของมาแข่งกันก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะถ้าชอบก็กดไลค์ติดตามกด subscribe แล้วฝากเพจเราด้วยนะครับผมทั้งสองเพจคือ Vanguard Fight Thailand และ TRAP Channel นะครับผมก็ช่องของเราคือ TRAP Channel นั่นเองก็สุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR ไม่กลับมาท่าชั้นห้าผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ